ป้ายแดงอีกคันหนึ่งนะครับผมสำหรับ D-MAX สองพันยี่สิบ นะครับผมใส่ท่อบายพาสระบบไฟฟ้าแบบรีโมทนะครับ ตัวนี้นะ ฮอตฮิตสุดๆนะครับ หนึ่งชุดก็จะประกอบไปด้วยคอกลางนะครับผมแล้วก็ชุดบายพาสนะครับมาต่อห้าแปลงเข้ากับข้อเดิมนะครับผม มาต่อเข้ากับพักเดิมนะครับเห็นไหมครับ อันนี้นะครับผมแต่ว่าจากหลังเทอร์โบมานี่คือถอดหมดเลยนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับวาล์วจะอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ ของเก่าก็จะถอดอ่าท่อนคอนะครับผมท่อนคอแล้วก็ท่อนกลางนะครับผมส่วน cat อันนี้ลูกค้า turn ไปนะครับผมนี่สติกเกอร์ตัวใหม่นะครับผมสำหรับ season นี้นะครับผม อันนี้มีพิเศษด้วยก็คือว่าต่อไปไดไปด้วยนะครับเพื่อความสวยงามนะตัวนี้พักเก่ายังอยู่ไม่ต้องกลัวมีปัญหาเวลาเข้าด่านนะครับ นี่ครับตำแหน่งสวยๆเลยไม่เป่ากันชนนะครับตำแหน่งการออกก็สวยงามนะครับเหมือนเดิมครับสาย T.O.D นะ โอเคเดี๋ยวผมลองเบิ้ลฟังเสียงหน่อยครับผม อันนี้เปิดก่อนนะครับผมเบิ้ลเลยครับ ปิดนะครับ ปิดก็จะเงียบเลยนะครับเปิดครับ ครับ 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 อ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมเปิดปิดเร่งรถได้นะครับผมในท่อใบเดียวนะครับผมตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทครับจากราคาเต็ม เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมรีบกันหน่อยนะครับผมโปรนี้อาจจะอยู่ไม่นานนะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดสั่งไปติดตั้งเองมีวิธีติดตั้งให้อย่างละเอียดนะครับผมพร้อมช่างที่ปรึกษานะครับผมราคาถูกกว่านี้อีกครับลอง inbox เข้ามาคุยกันก่อนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากไว้ด้วยครับระบบท่อบายพาสท่อหลายเสียงครับสั่งได้ที่ปลายนิ้วนะครับสวัสดีครับ